สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบ่งปันไอเดียเสื้อคลุมไหล่แบบนี้นะคะ แคปหน้าจอแล้วตัดแพทเทิร์นตามนี้เลยค่ะ วางแพทเทิร์นลงบนผ้าที่ต้องการตัดจำนวนสี่ชิ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกลิ้งแบบตรงหัวแขนไว้ด้วยนะคะ เวลาเย็บจะได้เย็บง่ายๆทั้งสี่ชิ้นเลยค่ะ ก็จะมาเริ่มเย็บกันนะคะ เอ่อ เราจะอัด เอ่อ ผ้ากาวเยลซี่นะคะ เอาเศษผ้ากาวนะคะ ผ้าเศษผ้ากาวที่เราตัดทิ้งเหลือเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะ มาอัดตรง เอ่อ รอบคอหน้า ในรอบคอหลัง รอบคอหน้า อัดช่วงนี้บนๆไว้นะคะ เพื่อไม่ให้แบบคอเขาเหี่ยวอะค่ะ แต่ช่วงปลายๆนี่เราไม่ต้องอัดก็ได้นะคะ เพราะเราจะเน้นความพลิ้วของเสื้อคลุมนะคะ เราก็มาเริ่มเย็บ เราก็คือเราจะต่อตะเข็บไหล่นะคะ ต่อตะเข็บไหล่ อันนี้ไหล่หลัง อันนี้ไหล่หน้านะคะ เราต่อตะเข็บแบบนี้นะคะ เอามาชิดกันแบบนี้ก่อนนะคะ เมื่อเราตัดแพทเทิร์นเสร็จแล้ว ต่อตะเข็บไหล่ก่อน เราตัดทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ อันนี้เมื่อเราต่อตะเข็บ ตะเข็บไหล่เสร็จแล้วนะคะ มันจะเหลือช่องตรงนี้เนาะ เราก็ทำการเย็บเหมือนกันนะคะ เย็บทั้งแบบนี้ทั้งสี่ชิ้นเลยนะคะ ก็คือแบะตะเข็บตรงนี้ออกนะคะ แบะ ชิด ชิดตรงกลางนะคะ เราก็เอาเข็มหมุดหมุดไว้เป็นแนวตรงกลางไว้นะคะ ไม่ให้เขาเคลื่อนนะคะ เคลื่อนที่ จากนั้นเราก็เย็บนะคะ ค่อยๆเย็บลงนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งสี่ชิ้นเลยนะคะ ที่เราตัดผ้ามาแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เย็บแบบนี้สี่ชิ้นเลย เดี๋ยวเราจะมาประกอบนะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บสี่ชิ้นก่อนนะคะ ให้ครบสี่ชิ้นก่อน เย็บแบบนี้นะคะ นี้นะคะ เมื่อเราเย็บแบบนี้นะคะ ครบทั้งสี่ชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะนำสันทบหลังนะคะ มาเย็บต่อ ต่อกันนะคะ ให้เป็นสองชิ้นนะคะ เราก็มาร์คผ้าไว้ด้วยนะคะ ว่าชิ้นไหนควรคู่กับชิ้นไหนนะคะ อันนี้มาร์คเป็นกากบาทก็ต้องคู่กับ ลายกากบาทเนี่ยนะคะ เพราะว่าเรามาร์คไว้แล้วนะคะ เนี่ยนะคะ มันจะได้ตรงกันนะคะ มาร์คผ้าไว้นะคะ ถ้าเราเอาชิ้น ด้านซับในกับด้านนอกเป็น เป็นลายเดียวกันนะคะ เราควรจะมาร์คลายไว้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาเย็บ ต่อ ต่อตะเข็บหลังนะคะ อันนี้จะเป็นคอหน้า อันนี้จะเป็นคอหลัง เพราะว่าคอหลังเขาจะตื้นกว่าคอหน้านะคะ เราก็มาต่อ ต่อตะเข็บหลัง นี่นะคะ เย็บต่อ ต่อตะเข็บหลังเอามาชิดกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บยาวลงไปเลยนะคะ เราใส่ด้ายก่อนนะคะ ด้ายหมุน เราจะทำเป็นสองชิ้นนะคะ เอามาต่อตะเข็บหลังเป็นสองชิ้น เพราะเราจะทำเป็นซับในหนึ่งชิ้น แล้วก็ด้านนอกด้านโชว์หนึ่งชิ้นนะคะ นี่เราต่อตะเข็บหลังเนาะ เย็บตามง่ายๆเลยนะคะ แพทเทิร์นก็แคปหน้าจอแล้วก็ วัดความยาวตาม ตามแบบที่เขียนไว้ให้เลยนะคะ อันนี้เราต่อตะเข็บหลังแล้วนะคะ อันนี้ได้หนึ่งตัวแล้วนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งตัว ได้หนึ่งชิ้นนะคะ ได้หนึ่งชิ้นแล้ว ต่อไปอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เราดูลายด้วยนะคะ ถ้าเกิดเป็นผ้าขาวม้าอย่างเงี้ย เราต้องดูลายสองอย่างเงี้ยให้มันตรงกันนะคะ เราก็เอาเข็มหมุดหมุดไว้ก่อน ถ้าเป็นด้านโชว์นะคะ ด้านซับในก็ไม่เป็นไรนะคะ ว่าเราถ้าด้านโชว์เราก็ต้องให้มันตรงกัน นี่นะคะ เอาเข็มหมุดหมุดเป็นแนวไว้นะคะ เพื่อให้ลายเขาตรงกันออกมาจะได้สวยนะคะ ลายให้ตรงกัน ที่เราต่อตะเข็บหลังเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นผ้าสีพื้นเป็นผ้าอะไรมันก็จะง่ายนะคะ แต่ว่าเป็นผ้าที่แบบมีลายอย่างเงี้ย เราต้องทำลายให้ตรงกันนะคะ มันจะได้สวยงามนะคะ เอาเข็มหมุดหมุดเป็นแนวไว้นะคะ จากนั้นเราก็เย็บต่อตะเข็บหลังอีกชิ้นหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นชิ้นโชว์ด้านหน้านะคะ ลายตรงกันนะคะ แล้วก็พลิกดูเพื่อความชัวร์นะคะ ก่อนเย็บ นี่ เย็บเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ทั้งหมดสองชิ้นแล้วนะคะ เราจะได้แบบนี้สองชิ้น อันนี้ลายก็จะตรงกันนะคะ อันนี้วางผ้าแบบเฉลียงนะคะ เลยจะออกแหลมๆแบบนี้นะคะ ลายเขาก็จะตรงกัน จากนั้นเราจะมาประกอบสองชิ้นเข้าด้วยกันแล้วนะคะ เราจะได้แบบนี้หนึ่งชิ้น แล้วก็อีกแบบหนึ่งหนึ่งชิ้น ชิ้นซับในหนึ่งชิ้นนะคะ นี่เราก็จะมาประกอบ ประกอบนะคะ เดี๋ยวไปวาง ผ้าให้ดูกว้างๆดีกว่านะคะ จะได้เข้าใจง่ายๆตอนประกอบนะคะ
เราก็จะประกอบผ้านะคะ ใช้ด้านถูกชนด้านถูกนะคะ ถ้ามีสองชิ้นนะคะ มีชิ้นโชว์แล้วก็ชิ้นซับในนะคะ ช่วงตรงคอเราจะคลิปไว้นะคะ ไม่ต้องให้มันแบบ ไปโดนเส้นด้ายนะคะ คลิปไว้ไม่ให้ช่วงคอเขาตึงเขารั้งด้วยนะคะ เว้นชายผ้าด้านหลังไว้กลับผ้าด้วยนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เวลาเย็บต่อตะเข็บไหล่เราควรเย็บตรงๆนะคะ ไม่ควรเย็บโค้งเว้าแบบนี้นะคะ จากนั้นเสร็จแล้วเรากลับผ้าสอยชายเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเย็บตะขอติดด้านหน้า จะได้ผ้าคลุมไหล่เก๋ๆแบบนี้ออกมาเลยค่ะ อย่าลืมทำการรีดเก็บงานให้เรียบร้อยด้วยนะคะ จะได้เป็นการรีเช็คอีกทีหนึ่งค่ะ